วันนี้ผมมาที่สภ.แก่งกระจานนะครับมาแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษกับ นางสาววราพรอุทัยรังสีนะครับเป็นผู้แทนสภาทนายความที่รับมอบอำนาจจาก นายคออี้มิมิกับพวกทั้งหก ที่ไป กล่าวหาข้าพเจ้าในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาวางเพลิงเผาทรัพย์ แล้วก็ในเรื่องของละเมิดในคดีศาลปกครองจนมีที่มาของต้นเหตุของการชี้มูลของปปท.ซึ่งเราตรวจสอบหลักฐานในเอกสารทั้งหมดนะครับเป็นหลักฐานซึ่งมีข้อความอันเป็นเท็จแล้วก็นำมาอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนชั้นอัยการ วันนี้นะครับได้ลงปจว ข้อสองเป็นคดีอาญาที่ หนึ่งเก้าสองทับหกสี่นะครับที่สภ.แก่งกระจานซึ่งเป็นคดีอาญา ก็ เป็น เรื่องราวที่ การนำข้อมูลต่างๆซึ่งอันเป็นเท็จ อยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวน ในคำข้อกล่าวหาของผมเองก็คงต้องให้ทางคุณวราพรมาต่อสู้ต่อไปครับ
หลังจากเกิดเหตุ ปีห้าสี่นะครับ สี่ปีแล้วก็เข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับผมในคดี วางเพลิงเผาทรัพย์ แล้วก็โทษในคดีนี้เนี่ย เท่ากับจำคุกตลอดชีวิต นะครับเป็นโทษที่ร้ายแรง แต่เมื่อตรวจสอบหลักฐานเนี่ยเราพบว่า คุณวราพรเนี่ยเป็นผู้แทน ผู้รับมอบอำนาจและเป็นทนายความของ ที่รับมอบอำนาจมาจากสภาทนายความเนี่ย นำหลักฐานข้อความอันเป็นเท็จมาฟ้องเท็จ แล้วก็ได้ตรวจสอบแล้วไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ฐานความผิดแจ้งความอันเป็นเท็จ แก่พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็แจ้งความอันเป็นเท็จ เกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานอัยการ ทั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีในการดำเนินการจนถึงที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อตรวจสอบหลักฐานเนี่ยเราพบว่าการ ให้การการนำหลักฐานต่างๆเนี่ย ซึ่งเป็นหลักฐานที่ไม่ถูกต้องเราถือว่าเป็นเป็นเป็นเท็จทั้งหมด อยู่ในชั้นศาล นะครับแล้วก็วันนี้เรามาดำเนินการในเรื่องนี้เพราะว่า มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อ จริยธรรมของ ทนายความแล้วก็เป็นผู้ รับมอบอำนาจในการที่นำเอกสารต่างๆซึ่งเป็นเอกสารเท็จ นำสู่ในกระบวนการยุติธรรม เหตุแห่งพฤติการนะครับที่ เหตุเกิดเมื่อเขาอ้างว่าเหตุเกิดในช่วงวันที่ห้าถึงเก้าพฤษภาคมปีห้าสี่ นะครับ แล้วก็มาดำเนินการแจ้งความที่สภอ.แก่งกระจานเนี่ย โดยมีนางวรพรอุทัยรังสีเป็นผู้รับมอบอำนาจจาก นายคออี้มิมิกับพวกทั้งหกคน นะครับในเกี่ยวกับคดี วางเพลิงเผาทรัพย์ซึ่งเขากล่าวหาว่าผมเนี่ย เป็นเป็นผู้ขึ้นไปวางเพลิงเผาทรัพย์ไปเผาบ้านของปู่คออี้ ทำลายทรัพย์สินของปู่คออี้ทั้งหมด นะครับ เหตุแห่งพฤติการน่ะ เหตุเกิดปีห้าสี่นะครับแจ้งความปีห้าแปด หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดมาเนี่ยสี่ปีถึงมาแจ้งความ แต่ที่สำคัญเนี่ยตรงนี้ระยะเวลาเนี่ยผมก็ ว่าไปตามนั้น แต่ที่หลักฐานที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย มันเป็นหลักฐานที่กล่าวอ้างจากคำให้การของแต่ละคนวันที่สิบเก้า ตุลาปีห้าแปดเนี่ย ปู่คออี้ โดยนำโดยนางวรพรอุทัยรังสีเนี่ย นำปู่คออี้มาแจ้งความดำเนินคดีโดยมีพยานอีก สามสี่ ปาก ซึ่งพยานแต่ละคนเนี่ย ให้การแตกต่างคนละทางเลย นะครับ แล้วก็ถึงชั้นพนักงานสอบสวนแต่มีการสอบสวนจากพนักงานสอบสวนของสวแก่งกระจาน หลังจากนั้นก็ส่งไปกลับให้ปปท.นะครับ หลักฐานเดิมที่เรามีอยู่กับหลักฐานที่มีการสอบสวน พยานหลักฐานคำให้การของพยานทั้งสามปากเนี่ย คือ คือไม่ได้ให้ตรงกันเลยนะครับคือบางคนบอกว่าผมไปด้วยบางคนบอกว่าผมไปไม่ถึงอยู่ที่ลานฮอบางคนบอกว่า ผมยืนอยู่กับ เจ้าหน้าที่สั่งให้เผายืนอยู่ที่ไฟกำลังลุก คือเหตุการณ์เนี่ยเราเคยชี้แจงต่อในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีอาญาของปปทเนี่ย เราเคยชี้แจงไปแล้วว่าผมไม่ได้ไป และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ในพยานหลักฐานในสำนวนไม่ว่าจะของศาลปกครองสูงสุดก็ยังเขียนว่า หมายถึงว่าหลักฐานที่ ทำให้ศาลหรือว่าพยานอื่นๆเข้าใจว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็มีการสั่งมีการวางแผน นายชัยวัฒน์ไปทำลานฮอไว้เพื่อจะนำปู่คออี้ลงมาแล้วก็เผาบ้านของปู่คออี้ อันนี้นะครับในการนำหลักฐานเท็จนำข้อมูลเท็จเข้าไปแล้วก็ที่สำคัญคือ ในการแปลเป็นล่ามแล้วก็ผ่านกับ สภาทนายความเนี่ย คุณวราพรที่เป็นทนายความเนี่ยได้ ได้เขียน บันทึก ความเสียหาย บันทึกของเหตุการณ์ว่าวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์เกิดยังไงความเสียหายของปู่เก้าอี้เนี่ยตกประมาณหนึ่งล้านสองแสน แล้วก็เหตุที่เกิดเนี่ย กับพวกหกคน แล้วอีกคดีหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับของนายนอแอะเนี่ย รวมเป็นเจ็ด พฤติการที่ผมอยากจะเรียนว่า พฤติการที่เราเห็นชัดเจนก็คือ ในช่วงที่ห้าถึงเก้าพฤษภาคมปีห้าสี่เนี่ยเหตุมันเกิดอยู่ที่ พิกัดที่เราดำเนินการมาเจ็ดจุด ในการคำฟ้องในการนำภาพมาฟ้อง กลับไปนำภาพที่เรารายงานในเจ็ดจุดนั้นซึ่งไม่ใช่เจ็ดจุดของผู้ฟ้องทั้งหกบวกนอแอะอีกหนึ่ง นะครับอันนี้ชัดเจนแล้วว่าการนำหลักฐาน กับเอารายงานผลของปฏิบัติหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานไปรายงานผล ดำเนินการในศาลซึ่งเป็นหลักฐานซึ่งไม่ตรงกับความจริง นะครับ ประเด็นที่สองที่ผมจะให้เห็นนี่คือว่า ทั้งคดีทั้งนอแอะเนี่ยนอแอะ คุณวรพรก็เป็นผู้รับมอบอำนาจ แล้วก็ ปู่คออี้เนี่ย คุณวรพรก็เป็นผู้รับมอบอำนาจทั้งสองคนเนี่ยนะ มีการฟ้อง ในคดีนี้ฟ้อง เอ่อว่า เจ้าที่เนี่ย สั่งเผาบ้านของทั้งสองคน มีบ้านคนละหลังแต่เมื่อพิสูจน์วันนี้นะครับพิสูจน์แล้วพิสูจน์ทราบแล้วว่า นายนอแอะกับปู่คออี้เนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกัน บ้านปู่คออี้เนี่ยที่เราไปช่วยเหลือมาจากภาพที่ปรากฏเนี่ย คือ บ้านปู่คออี้เนี่ยมีจริง แต่จะถูกเผาจริงหรือไม่ใครคนเผาเผาเมื่อไหร่ ไม่มีใครเห็นนะฮะ แต่นำภาพประกอบมาตั้งแต่ เมื่อเมื่อปีห้าสี่แล้วก็อ้างว่ามีคนนำมาเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ผมจึงเรียนว่า มันเป็นเหตุ ให้ต้องสืบเสาะแล้วก็ต้อง มีการสืบสวนสอบสวนในในคดีความนี้
แต่บังเอิญแอบ ไอ้ตอนที่ว่า ไป วันนี้ว่ากำลังฟ้องฟ้องกระทรวงฟ้อง ไม่ได้ฟ้องผม เราก็ไม่ได้ตอบเราก็ไม่ได้แก้ต่างไงกรมกับกระทรวงก็ตอบโดยที่เอาเอกสารเราไปตอบ พอสุดท้ายเขาก็บอกว่าเออจากรายงานเนี่ย อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นยุทธการจริงมีการไปเผา